นายเคยได้ยินเรื่องผีบ้านผีเรือนไหม เคยได้ยินตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยเข้าใจว่าคืออะไรแน่ๆ ผีบ้านผีเรือนคือวิญญาณที่คอยดูแลบ้าน ดูแลคนในเรือน เป็นผีประจำถิ่น เป็นเหมือนผู้คุ้มครอง ฟังดูไม่เหมือนผีร้าย ใช่ เขาไม่ใช่ผีร้าย แต่ก็ไม่ใช่วิญญาณธรรมดา เขามีฤทธิ์ มีอำนาจเหนือพื้นที่ที่เขาสิงอยู่ แล้วเขามาจากไหน บางคนเชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษของบ้าน บางคนว่าเป็นผีที่อยู่ในที่นั้นมาก่อนสร้างเรือน บางตำนานบอกว่าเป็นวิญญาณของคนที่ตายโดยไม่ได้ไปเกิดใหม่ เพราะยังผูกพันกับบ้าน
หมายความว่าถ้าบ้านไหนมีผีเรือนเขาจะอยู่ไปตลอดเลยเหรอ
ใช่ เขาอยู่ตราบเท่าที่บ้านนั้นยังมีคนอาศัยอยู่ และตราบเท่าที่คนในบ้านยังให้เกียรติเขา
แล้วต้องทำยังไงถึงจะให้เกียรติ
แต่ก่อนคนไทยจะมีศาลผีบ้านผีเรือนอยู่ในบ้าน เป็นศาลไม้เล็กๆ มักอยู่ใกล้ครัวหรือใต้ถุน เพื่อให้ผีเรือนรับรู้ว่าเจ้าของบ้านยังเคารพเขาอยู่
เหมือนศาลพระภูมิเหรอ
คล้ายกัน แต่ไม่เหมือน ผีบ้านผีเรือนอยู่ในเขตบ้าน เป็นผีภายใน ส่วนพระภูมิคือเจ้าที่ของภายนอก
งั้นก็เหมือนคนละเขตคนละอำนาจ
ใช่ ผีเรือนดูแลคนในบ้าน พระภูมิคุ้มครองบริเวณโดยรอบ ถ้ามีเรื่องใดในบ้านที่ผิดแปลก เขาจะเป็นคนเตือนก่อนเสมอ เตือนยังไง บางบ้านได้ยินเสียงคนเดินตอนกลางคืน เสียงของตก เสียงคนไอ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ แล้วคนในบ้านไม่กลัวเหรอ ไม่กลัว เพราะถือว่าเป็นเสียงของผีเรือนที่กำลังบอกอะไรบางอย่าง เช่นอะไร เช่น มีคนในบ้านจะเจ็บป่วย หรือมีคนแปลกหน้าที่เข้ามาโดยไม่ขออนุญาต แล้วมีตำนานไหนเกี่ยวกับผีเรือนโดยตรงไหม มีเยอะ แต่ตำนานที่คนกลัวที่สุดคือเรื่องเรือนเก่าที่เจ้าของบ้านย้ายศาลผีเรือนออก โดยไม่บอกกล่าว แล้วเกิดอะไรขึ้น เขาว่าคืนนั้นทั้งบ้านได้ยินเสียงคนเคาะประตูทีละบาน เสียงเคาะดังจนเช้า แต่พอเปิดออกไม่มีใครอยู่
ฟังดูเหมือนคำเตือน
ใช่ แต่ไม่มีใครเข้าใจ จน3 วันต่อมา ไฟไหม้บ้านทั้งหลัง เหลือแต่ศาลผีเรือนที่ตั้งอยู่ตรงเดิม
ศาลไม่ไหม้เหรอ
ไม่แม้แต่รอยไหม้ เขาว่าผีเรือนไม่ยอมให้ใครแตะที่อยู่ของเขา ฟังดูเหมือนเขามีอำนาจมาก คนสมัยก่อนถึงกลัวและเคารพ เขาเชื่อว่าบ้านที่ไม่มีผีเรือนจะไม่มีความสงบ
แล้วสมัยนี้ยังมีใครเชื่ออยู่ไหม
ยังมีอยู่ตามชนบท บางบ้านยังทำพิธีเลี้ยงผีเรือนทุกปี มีสำรับข้าวน้ำดอกไม้ธูปเทียน
ถ้าลืมทำล่ะ
เขาว่าจะฝันเห็นเงาคนมายืนเรียก บางคนว่าฝันเห็นมีคนมานั่งข้างเตียง ฟังแล้วขนลุก นั่นแหละคือเสน่ห์ของความเชื่อไทย มันอยู่ระหว่างความกลัวและความเคารพ
แล้วนายล่ะ เชื่อไหม
เชื่อ เพราะฉันเคยเจอกับตัวเอง เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อนนี้ เป็นตำนานผีเรือนจากภาคเหนือ เขาเรียกกันว่า ผีแม่เรือน ฟังชื่อดูไม่ได้น่ากลัวเลย เหมือนแม่บ้านใจดี แต่จริงๆ แล้วเธอไม่ใช่คน แม่เรือนเป็นวิญญาณหญิงที่คอยดูแลครัว ดูแลเตาไฟ และเฝ้าของในบ้าน
หมายถึงอยู่ในครัวตลอดหรอ
ใช่ บ้านโบราณจะถือว่าครัวคือหัวใจของบ้าน เพราะเป็นที่ทำอาหารเลี้ยงชีวิต ถ้าแม่เรือนอยู่ดี บ้านจะอุดมสมบูรณ์
แล้วถ้าไม่อยู่ดีล่ะ
เขาว่าจะเกิดเรื่องร้ายในครอบครัว ข้าวของแตกหัก คนในบ้านเจ็บป่วย หรือข้าวสารหมดไม่รู้ตัว
แล้วต้องทำยังไงถึงจะให้แม่เรือนพอใจ
ต้องรักษาความสะอาดครัว ไม่พูดคำหยาบ ไม่ตะโกนในเวลาค่ำ และห้ามเหยียบเตาไฟ
ห้ามเหยียบเตาไฟทำไม
เพราะเตาไฟถือว่าเป็นที่สิงของแม่เรือน ถ้าเหยียบจะถือว่าเหยียบหัวผี
แล้วมีใครเคยลองละเมิดไหม
มี ครั้งหนึ่งในหมู่บ้านแถวเชียงแสน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อคำปิง เธอไม่เชื่อเรื่องผีเรือนเลย
แล้วเธอทำอะไร
เธอหัวเราะเยาะคำสอนของแม่ แล้วจงใจเตะเตาไฟต่อหน้าแม่ ฟังดูท้าทาย คืนนั้นทั้งบ้านได้ยินเสียงคนหุงข้าว ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในครัว กลิ่นข้าวไหม้ลอยออกมาทั่วเรือน
แล้วตอนเช้าเป็นยังไง
เตาไฟพังเป็นรอยไหม้ดำ และคำปิงมีรอยแผลที่ขาเหมือนถูกน้ำร้อนลวก
เธอบอกว่าเกิดจากอะไร
เธอบอกว่าฝันเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดผ้าซิ่น ยืนถือทัพพีทองแดง แล้วพูดว่า อย่าลบหลู่แม่เรือนอีก
แล้วจากนั้นเธอเป็นยังไง
เธอกลัวจนต้องทำพิธีขอขมา จุดเทียน5 ดอก วางข้าว1ถ้วย น้ำ1แก้ว แล้วกล่าวขอโทษ
แล้วหายไหม
หาย พอเช้าวันรุ่งขึ้น แผลแห้งราวกับไม่เคยมี
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเตือนใจมากกว่าเรื่องหลอน
ใช่ ความหลอนในตำนานไทยมักแฝงคำสอน ผีเรือนไม่ได้มีไว้ให้กลัว แต่มีไว้ให้จำว่าความเคารพคือรากของชีวิต
แล้วแม่เรือนมีเพียงในภาคเหนือเท่านั้นหรือเปล่า
มีในหลายที่ แต่ชื่อเรียกต่างกัน บางภาคเรียกแม่ศรีเรือน บางที่เรียกผีเตาหรือผีไฟ
ความเชื่อคล้ายกันไหม
คล้ายกันทุกภาค เพราะทุกบ้านต้องมีครัว และทุกครัวต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอยู่
ฟังแล้วนึกถึงบ้านเก่าของยาย ฉันจำได้ว่ามีโต๊ะไม้เล็กๆ วางอยู่หลังเตา มีข้าว น้ำ ดอกไม้ ธูป
นั่นแหละศาลแม่เรือน ยายของนายคงยังรักษาธรรมเนียมอยู่
ตอนเด็กฉันเคยแอบกินข้าวในถ้วยนั้น ยายโกรธมาก
โบราณถือว่าข้าวนั้นเป็นของผีเรือน ถ้ากินจะป่วย
ฉันไม่ป่วย แต่คืนนั้นฝันว่ามีคนมายืนมองในครัว
แล้วนายนึกออกไหมว่าหน้าตาเป็นยังไง
ไม่เห็นหน้า เห็นแต่ผมยาวปิดฟัน กับมือที่ถือทัพพี
นั่นแหละ เขามาเตือน ถ้าพูดถึงผีเรือนในภาคกลาง จะมีตำนานหนึ่งที่คนแก่ยังพูดถึงจนทุกวันนี้ คือ ผีใต้ถุนเรือน ผีใต้ถุน หมายถึงอยู่ข้างล่างบ้านเหรอ ใช่ บ้านไทยโบราณมักยกพื้นสูง ใต้ถุนมืดและเย็น เขาเชื่อว่าผีเรือนบางตนเลือกอยู่ตรงนั้น
แล้วทำไมต้องอยู่ใต้ถุน ไม่อยู่ในศาลเหมือนที่อื่น
เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครเห็น เป็นผีที่เก็บตัว แต่คอยเฝ้าทุกอย่างในเรือนอย่างเงียบ
แล้วศาลของเขาอยู่ตรงไหน
ๆ เป็นเพียงก้อนหินหรือท่อนไม้ที่วางไว้ใต้บันไดเรือน ไม่มีรูป ไม่มีเครื่องตกแต่ง แต่ทุกคนในบ้านจะรู้ว่าตรงนั้นคือที่อยู่ของเขา
แล้วต้องทำพิธีไหว้เหมือนศาลอื่นไหม
ต้องทำทุกปีในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เจ้าของบ้านจะจัดสำรับข้าว น้ำดอกไม้ และวางพานเงินหนึ่งพานไว้ใต้ถุน
แล้วพูดว่ายังไงตอนไหว้
เขาจะกล่าวว่า ขอให้ผีเรือนช่วยดูแลลูกหลาน อย่าให้เจ็บไข้ อย่าให้มีภัยในเรือน
ฟังดูเหมือนขอพร
ใช่ แต่ถ้าลืมไหว้ เขาจะเตือนด้วยเสียงกระซิบ หรือเสียงคนกวาดพื้นในยามค่ำ
มีตัวอย่างบ้านไหนที่เคยโดนเตือนไหม
มี บ้านเก่าริมแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าของชื่อขุนสัน เป็นข้าราชการสมัยรัชกาลที่ 5
เกิดอะไรขึ้น
ปีนั้นเขาเดินทางไปต่างจังหวัดหลายเดือน ลืมจัดของไหว้ผีเรือน
แล้วผีเรือนโกรธเหรอ
คืนนั้นคนใช้ในบ้านได้ยินเสียงกวาดพื้น ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใต้ถุน เสียงชัดเจนเหมือนมีคนทำความสะอาด
แล้วขุนสันรู้ไหม
รู้ แต่ไม่เชื่อ เขาพูดว่าเสียงหนูแน่ ๆ แล้วก็หัวเราะ
ฉันเดาได้เลยว่าต้องมีเรื่อง
ถูกต้อง คืนนั้นขุนสันฝันว่าเดินลงไปใต้ถุน เห็นชายแก่ผมขาวนั่งอยู่ข้างก้อนหิน เขาพูดว่าข้าหิว ไม่ได้กินข้าวมา7 วัน
ฟังแล้วหนาวไปทั้งตัว
ขุนสันสะดุ้งตื่น เหงื่อแตกทั่วตัว เช้าวันต่อมา เขารีบให้คนไปตั้งศาลชั่วคราวใต้ถุน แล้วนำของเซ่นไปวาง
แล้วเป็นยังไงต่อ
คืนนั้นไม่มีเสียงอะไรอีก แต่พอรุ่งเช้ากลับพบว่าข้าวในถ้วยหายไปครึ่งหนึ่ง เหมือนมีคนตักกินจริง
เขาอาจมีสัตว์มากินก็ได้
ๆ แต่ไม่มีรอยเท้าสัตว์ มีแต่รอยเท้าคนโบราณที่เล็กและเรียว
ฟังดูเหมือนผีเรือนรับของเซ่นแล้ว
ใช่ ตั้งแต่นั้นบ้านขุนสันไม่เคยมีคนป่วยเลย แม้แต่ยามโรคระบาด
ตำนานนี้สอนให้รู้ว่า ผีเรือนไม่ต้องการอะไรนอกจากความเคารพ
ถูกต้อง เขาไม่ต้องการของหรูหรา ต้องการแค่ให้คนจำได้ว่ามีเขาอยู่ตรงนั้น
แล้วทุกวันนี้ยังมีคนต้องศาลใต้ถุนอยู่ไหม
ยังมีในบางจังหวัด เช่นสุพรรณบุรี นครปฐม หรืออ่างทอง เขายังรักษาพิธีไว้โดยเรียกมันว่า พิธีเลี้ยงผีเรือนเก่า ฟังแล้วน่าศรัทธา มันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นเรื่องของความผูกพัน ใช่ ผีบ้านผีเรือนคือตำนานที่บอกเราว่า บ้านไม่ใช่ที่อยู่อาศัย แต่มันมีวิญญาณของผู้เฝ้าดูอยู่เสมอ มีอีกตำนานหนึ่งที่คนในภาคอีสานเล่าต่อกันมาว่า ด้วยผีเรือนที่เกิดจากเจ้าของบ้านเอง
หมายถึงเจ้าของบ้านตายแล้วกลายเป็นผีเรือนเหรอ
ใช่ เขาเรียกว่าผีเจ้าเรือน หรือบางที่เรียกว่า ผีปู่เจ้าเรือน
ทำไมถึงไม่ไปเกิด
เพราะผูกพันกับเรือนนั้นมาก เหมือนชีวิตและลมหายใจของเขาผูกติดอยู่กับไม้ เสา และพื้นเรือน
ฟังดูเศร้ามากกว่าสแกลี่
ใช่ มันคือความเศร้าที่ไม่ยอมจาก คนรุ่นเก่าบ่เชื่อว่า หากเจ้าของบ้านตายกระทันหัน หรือมีของรักที่ไม่ได้มอบต่อ เขาจะยังวนเวียนอยู่
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขายังอยู่
จะมีสัญญาณบางอย่างเช่น กลิ่นน้ำอบลอยออกมาในยามค่ำหรือเสียงเดินเบาๆบนพื้นไม้ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่
มีตัวอย่างไหม
มีบ้านไม้สักหลังหนึ่งในยโสธร เจ้าของชื่อพ่อใหญ่บุญเพ็ง เขาสร้างบ้านด้วยมือของตัวเอง ทุกเสาทุกคานล้วนมาจากป่าใกล้หมู่บ้าน
ฟังดูรักบ้านมาก
มาก จนตอนแก่เขาพูดเสมอว่า ถ้าตาย ขออยู่เฝ้าบ้านหลังนี้ไปจนไม้ผุ
แล้วตอนเขาตายล่ะ
เขาตายเงียบๆตอนกลางวันในห้องกลาง ไม่มีใครรู้จนเย็นถึงเจอ
แล้วหลังจากนั้นมีอะไรเกิดขึ้นไหม
คืนแรกหลังงานศพ ลูกชายคนโตฝันเห็นพ่อใหญ่เดินอยู่บนเรือน มือถือค้อนและเลื่อย เหมือนกำลังซ่อมไม้
ฝันเฉยๆหรือมีของจริง
ฝันเฉยๆ หรือมีของจริง
พอตื่นขึ้นมา เห็นเศษไม้เล็กๆ หล่นอยู่ตรงหน้าห้อง เหมือนมีคนขัดพื้นไว้
อาจมีลมพัด
แต่ไม่มีลม ไม่มีใครอยู่บนเรือน และเศษไม้นั้นเป็นชนิดเดียวกับที่พ่อใหญ่ใช้สร้างบ้าน
ฟังดูเหมือนเขายังอยู่จริงๆ
ใช่ หลายเดือนหลังจากนั้น เวลามีคนจะย้ายออกจากบ้าน เสียงค้อนตอกจะดังขึ้นเองในตอนค่ำ เหมือนมีใครไม่อยากให้ไป
แล้วสุดท้ายลูกหลานทำยังไง
เขาเชิญพระมาทำพิธีอุทิศส่วนกุศล แล้วตั้งหิ้งไม้เล็กๆ ตรงมุมเสาเอก เขียนชื่อพ่อใหญ่ไว้ว่า เจ้าของเรือนเก่า
แล้วเสียงค้อนก็หายไปไหม
หายไป แต่ทุกคืนวันพระ จะมีกลิ่นน้ำอบลอยอ่อนๆออกมาจากหิ้งนั้น
นั่นคือสัญญาณว่าเขายังเฝ้าอยู่
ใช่
ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อดูแล เหมือนพ่อที่คอยปัดเป่าภัยให้ลูกหลาน
ตำนานนี้อบอุ่นแต่ก็หลอนในเวลาเดียวกัน
นั่นแหละ เสน่ห์ของผีบ้านผีเรือนไทย เขาไม่ได้มาหลอก แต่มาเตือนว่า ทุกบ้านมีความทรงจำ และความทรงจำนั้นไม่เคยตาย มีตำนานหนึ่งที่เล่าถึงพิธีขอมาคาผีเรือน ซึ่งถือว่าเป็นพิธีสำคัญที่สุดในอดีต
พิธีนี้ทำเมื่อไหร่
ทำเมื่อมีสิ่งผิดปกติในบ้าน เช่น ของแตกโดยไม่มีเหตุ เสียงคนเดินในยามดึก หรือคนในบ้านฝันร้ายซ้ำๆ
แล้วเขาเชื่อว่าเกิดจากผีเรือนโกรธใช่ไหม
ใช่ ผีเรือนอาจถูกลบหลู่ หรือมีใครละเมิดข้อห้ามในบ้านโดยไม่รู้ตัว
แล้วพิธีนี้ทำยังไง
ต้องให้ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นผู้นำพิธี ใช้เวลาในตอนหัวค่ำก่อนฟ้ามืด
ทำไมต้องก่อนมืด
เพราะตอนนั้นเป็นเวลาที่โลกคนกับโลกผีเชื่อมถึงกัน ผีจะได้ยินเสียงเรียก
ฟังแล้วขนลุกเลย
ในพิธีจะมีข้าวสวย1ถ้วย น้ำสะอาด1แก้ว หมากพลู และเทียน2เล่มวางบนพานเงิน
เราพูดว่าอะไรตอนเริ่ม
ผู้นำพิธีจะกล่าวว่า ขอขมาผีเรือน หากลูกหลานล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ขอให้ท่านเมตตา อย่าได้ถือโทษโกรธา
ฟังเหมือนคำอธิษฐานมากกว่าคำขอ
ใช่ แต่หลังจากนั้นจะมีช่วงหนึ่งที่เรียกว่า ช่วงรับคำ
หมายความว่าอะไร
หมายถึง ช่วงที่ต้องฟังว่าผีเรือนตอบรับหรือไม่
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าผีตอบรับ
เขาจะสังเกตจากเสียงในเรือน เช่น พื้นไม้ดังเอียดเบาๆ หรือเทียนดับเองโดยไม่มีลม
ถ้าเทียนดับเองล่ะ ถือว่าผีรับไหม
ใช่ ถือว่าเขายอมรับคำขอขมา
แล้วถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นเลยล่ะ
ต้องทำซ้ำในคืนต่อมา เพราะผีอาจยังไม่ยกโทษ
มีตัวอย่างไหม
มี เรื่องนี้เกิดที่ลพบุรี เมื่อราว70 ปีก่อน บ้านหนึ่งอยู่กัน5 คน อยู่ดีๆ ก็มีเสียงกวาดพื้นทุกคืน ทั้งที่ไม่มีใครทำ
ฟังคล้ายกับผีใต้ถุนที่คุณเล่า
ใช่ แต่คราวนี้เสียงดังขึ้นทุกวัน จนถึงขั้นได้ยินเสียงคนพูดว่า บ้านนี้ลืมข้าแล้ว
แล้วเขาพกทำยังไง
เขาเรียกหมอผีมาทำพิธีขอขมา พอหมอผีเริ่มกล่าวคำ เทียนข้างหนึ่งดับลงทันที ทั้งที่ไม่มีลม
แปลว่าผีเรือนรับคำ
ใช่ จากนั้นไม่มีเสียงอีกเลย บ้านกลับเงียบสงบเหมือนเดิม
แล้วต้องทำพิธีนี้บ่อยไหม
โบราณจะทำปีละ1 ครั้งในวันสงกรานต์เพื่อขอขมาทั้งผีบ้าน ผีเรือนและบรรพบุรุษ
เหมือนพิธีชำระบ้านทางจิตใจ
ใช่ ความหลอนของพิธีนี้ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นพลังของการยอมรับและขออภัย
ฟังแล้วรู้สึกว่าความเชื่อเรื่องผีเรือนไม่ได้มีแต่ด้านมืด แต่ยังสอนให้เรารู้จักเคารพสิ่งที่มองไม่เห็น
ถูกต้อง ความกลัวในตำนานคือเครื่องเตือนใจว่า ความเคารพคือเกราะป้องกันที่แท้จริง ตำนานผีบ้านผีเรือนที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องหลอกเด็กให้กลัว แต่เป็นคำเตือนที่บรรพชนฝากไว้
คำเตือนเรื่องอะไร
คำเตือนเรื่องของความเคารพ ความระลึกถึง และความผูกพันระหว่างคนกับบ้าน
ฟังแล้วเหมือนทุกบ้านมีวิญญาณเฝ้าอยู่จริงๆ
ใช่ วิญญาณนั้นอาจไม่ใช่ผีอย่างที่เราคิด แต่อาจเป็นพลังแห่งความทรงจำ ความอบอุ่นที่ไม่เคยจาง
แล้วทำไมบางตำนานถึงเล่าด้วยความน่ากลัว
เพราะความกลัวทำให้คนไม่ลืม ความเคารพเกิดขึ้นจากการตระหนักว่า มีสิ่งบางอย่างใหญ่กว่าตัวเรา
แล้วคุณคิดว่า ผีเรือนยังอยู่จริงในยุคนี้
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพลังนั้นยังอยู่ แม้คนไม่เห็น แต่ความรู้สึกของบ้านเก่าๆยังพูดได้เสมอ
พูดได้ หมายถึงยังมีเสียง
ใช่ เสียงลมพัดลอดช่องไม้ เสียงพื้นเรือนยวบยามก้าวเดิน มันคือเสียงของบ้านที่ยังหายใจ
ฟังดูเหมือนบ้านมีชีวิต
บ้านทุกหลังมีชีวิต หากมีคนอยู่ มีความทรงจำ มีสิ่งที่เคยเกิดขึ้น
แล้วถ้าไม่มีใครอยู่ล่ะ บ้านที่ถูกทิ้งร้าง
นั่นแหละคือ เรือนสุดท้ายที่ผีเรือนต้องเฝ้าอยู่ลำพัง
หมายถึงผีเรือนยังไม่จากไป แม้เจ้าของไม่อยู่แล้ว
ใช่ มีเรื่องเล่าว่าในบางหมู่บ้าน หากบ้านร้างนานเกิน7 ปี ผีเรือนจะเริ่มหลงลืมตัวเอง กลายเป็นเงาเฝ้าบ้านโดยไม่รู้ว่ารอใคร
แล้วเราทำอะไรได้ไหม เพื่อปลดปล่อยเขา
ต้องทำพิธีทรงเรือน คือจุดธูปเรียกชื่อผีเรือน แล้วกล่าวว่า เจ้าของเรือนทั้งหลาย จงไปสู่สุคติ อย่าเฝ้าอยู่ในความว่างเปล่าอีกเลย
ฟังแล้วเศร้า
ใช่ แต่เป็นการจากลาที่งดงาม เพราะแม้ผีเรือนจะจากไป เขายังฝากความอบอุ่นไว้ในทุกเสาไม้ ทุกเสียงลม ทุกแสงเทียนในค่ำคืน
เหมือนความทรงจำที่ไม่วันตาย
ถูกต้อง ทุกครั้งที่เราจุดธูปไหว้ศาล ทุกครั้งที่เรากล่าวคำว่า เจ้าที่เจ้าทาง นั่นคือการระลึกถึงพลังแห่งผีบ้านผีเรือน
แล้วถ้าเราหยุดเชื่อ ความเชื่อจะหายไปไหม
ไม่หาย ความเชื่อไม่ต้องการคนศรัทธาทุกคน มันต้องการเพียงคนหนึ่งที่ยังจำได้
แล้วคืนนี้
ทำไม
ฉันนึกถึงบ้านไม้เก่าของยายที่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว ฉันอยากกลับไปจุดธูปให้หนึ่งดอก
ทำเถอะ จุดด้วยความเคารพ ไม่ต้องกลัว เพราะเมื่อเราจุดไฟแห่งความระลึก วิญญาณผีเรือนจะรู้ว่าเขายังไม่ถูกลืม
แล้วคุณคิดว่าพวกเขาจะได้ยินไหม
แน่นอน เสียงศรัทธาไม่ต้องตะโกน เขาได้ยินจากใจ
ฟังสิ เสียงลมพัดเบาๆเหมือนมีใครผ่าน
ใช่ อาจเป็นเพียงลม หรืออาจเป็นผีเรือนที่กำลังยิ้มให้เราอยู่ก็ได้